สองเกมนะครับโดยที่ การท่าเรือไทย เอฟ ซี ครับจนถึงขณะนี้ก็น่าจะพูดได้แล้วนะครับว่าสถานการณ์ของพวกเขา ลอยตัวแล้วเลยครับโดยที่ท่าเรือ สิบเอ็ดนัด
ทีมรวมทั้งทีมงานผู้ตัดสินว่าวันนี้จะมีใครกันบ้างนะครับ ที่ จะเป็นผู้ตัดสินในเกมนี้ ที่มีการแข่งขันนะครับ เสาร์อาทิตย์ก็เป็นประจำอยู่แล้วอาบอลริมเส้นของเอกภูมิบอม บอลทางเสาสองสินทวีชัย ความมั่นใจมาแล้วก็ต้องบอกว่าฝีมือก็มาตามนั้นเลยครับเล่นกับสุรีอาครับ สุรีคืน เทิดศักดิ์ ดวลกับทศพลข้างในยังมีแต่ไหลให้กับ ทางหนีแล้วขึ้นจ่อจ่อโอ้โหเซฟอีกแล้วโอ้โหพี่ภพ เนี่ยครับดูมูเซ่อูลิสว่าเขาสุดยอดยังไงบ้าง ฟรีคิกของการท่าเรือเนี่ย บอลเป็นเสาแรกได้เนี่ยครับ หนึ่งศูนย์ โอ้โห หนึ่งศูนย์ การท่าเรือขึ้นนำเอาแล้วครับดูน่าจะเป็นเอกภูมิที่จบที่เสาแรกเดี๋ยวต้องเช็คคนปกนะนะแต่คือการท่าเรือขึ้นนำแล้วครับ
โอ้ครึ่งหลังเป็นเอกภูมิครับโอ้โห perfect จริงๆครับเกมนี้ ว่า หมดสิทธิ์เลยครับโดนโฉบมาที่เสาแรกเดี๋ยวดูว่าเดี๋ยวดูว่าภาพมาเสียลูกฟรีคิกที่มาของฟรีคิกตรงนี้ก็เริ่มจากเอกภูมิครับท่าเรือ
ครบแล้วคืออยู่อาจารย์อภิสิทธิ์แล้วก็จบเกมเป็นว่าการท่าเรือได้สามแต้มที่ต้องการแล้วพวกเขาก็อยู่รอดปลอดภัยแน่นอนแล้วครับ
แบบนี้เราจะได้คุยกับเอกภูมิบัวทารุ่งโรจน์ครับซึ่งเราขอยกให้เป็น Man of the Match ในเกมนี้เลย